ยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าร่างหญิงสาววัย สิบห้า ปีในรถเทสลาของนักร้อง d4vd ที่เป็นเจ้าของเนี่ย เธอคือน้องเซเลสริวาสและที่น่าประหลาดใจก็คือ แม่ของน้องเซเลสบอกว่าแจ้งความว่าลูกหายไปตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี แล้วตอนนั้นน่ะลูกเล่าให้ฟังว่ามีแฟนชื่อเดวิดและความเชื่อมโยงมันยังไม่หมดแค่นี้ แม้ร่างน้องเซเลสจะเน่าเปื่อยแล้ว แต่ก็พบว่ามีรอยสักที่เขียนว่า ตรงกับสิ่งที่แม่เนี่ยเคยเล่าให้ฟัง แล้วเชื่อไหมคะว่าเดวิดเองก็มีรอยสัก เหมือนกัน มันช่างบังเอิญอะไรขนาดนั้น ตำรวจเนี่ยยืนยันว่าร่างอยู่ในรถจนเน่าเป็นเวลานานนะ ก็สืบหาจนไปบุกค้นบ้านหรูย่านฮอลลีวูดฮิลส์ที่เดวิดเนี่ยเคยพักไปเอาคอมพิวเตอร์ถุงหลักฐานหลายใบ แต่ตอนนี้ยังไม่บอกรายละเอียดเพิ่มเติม แต่ตัวเดวิดเขาก็บอกว่าเขายืนยันให้ความร่วมมือกับตำรวจ แต่ยังไงซะก็ต้องยกเลิกการแสดงคอนเสิร์ตออกไปก่อน สายตาก็จับจ้องไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้เพลงสมัยที่มันทำให้เขาดังอย่าง Romantic Homicide เนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรลึกซึ้งเกี่ยวกับน้องเซเลสหรือเปล่า แล้วมันยังมีข่าวลือเรื่องเพลงที่ยังไม่เคยปล่อยมา ชื่อเซเลสอีก อันนี้แหละฮะทำให้คนหันไปฟังเพลงของเดวิดใน Spotify เยอะแยะมากมาย คดีนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตศิลปินดาวรุ่งไปตลอดกาลเพราะว่าเพื่อนร่วมวงการก็เริ่มที่จะถอดเพลงที่ featuring กับเขาออกไปจากแพลตฟอร์มแล้ว